สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะก็เจอกับที่ทิพย์เนี่ย คลิปนี้คลิปกินอีกแล้วเนาะ ก็มากินข้าวค่ะ เนี่ย ผัดกะเพราหน่อไม้ ก็ ฝนตกนะคะออกไปทำคลิปไม่ได้ ตก ก็มีคลิปอยู่แต่ว่าอันนี้ทำ เดี๋ยวไว้เนาะ ไงก็ฝากด้วยนะคะเพราะว่า ช่วงนี้ แย่ค่ะแย่ ออกไปสองรอบสามรอบออกไม่ได้นะคะฝนตกเพราะว่าออกไปก็ฝนตกฟ้าร้อง กินข้าวกันทำเสร็จแล้วก็กินเนาะ ไม่รู้จะทำอะไร อร่อยนะคะผัดแบบนี้ ใส่ตะไคร้หอมตะไคร้ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ หน่อไม้สดเป็นหน่อไม้ไร่นะคะเพื่อน หน่อไม้จากเชียงราย คนเขามาขาย เห็นตัวครึ่งเดียว <laughs> พี่เกียจปรับกล้องปรับยังไงก็ เงยก็สูงไป เอาลงก็ต่ำไป รีโมทก็ใช้ไม่เป็น ก็จะออกไปดูร้านเพื่อนที่เขาขายของเนาะยังไม่ได้ไป ว่าจะไปดูชุมนุมที่สนามหลวงก็ไม่ได้ไปฝนตก ไปก็เปียกต้องแบกกล้องแบกอะไรไปด้วย ก็เลยไม่ไป คลิปของพี่ทิพย์คอนเทนต์ของพี่ทิพย์ตอนนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ มีกับข้าว ในครัวเรือนอะอาหารแบบบ้านๆแล้วก็ จะมี ไปถ่ายตามตลาดมั่ง อาจจะมีเสื้อผ้ามาปนนะแล้วก็ มีพวกของใช้ในครัวเรือน ก็ฝากด้วยนะคะเพราะว่า คลิปไม่ปังเพราะว่า เทคนิคการตัดต่ออะไรก็ไม่เก่งนะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูติดตามใหม่ก็ ฝากหยอดกระปุกให้ด้วยนะคะเพราะว่า เพื่อจะมีแรงผลักดันเนาะตกงานอยู่ด้วย ทำมาหลายเดือนแล้วก็ยังไม่มี รายได้เข้าแต่ว่ามันยังไม่ถึงเนาะถึงเกณฑ์ที่ถอดถอน ก็ฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ก็ติชมได้นะคะ คอมเมนต์ได้คอมเพลนได้ ถ้าทุนเยอะก็ อยากจะซื้อเครื่องครัวซื้ออะไรมาทำให้มัน เต็มที่เนาะ เป็นคนชอบทำครัวนะคะทำกับข้าว แต่ว่า สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวย จะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นครัวยาจกแล้ว <laughs> ครัวอัตคัด <laughs> ไม่มีอะไรดีเลย โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ทิพย์ก็ ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะไม่อยากให้มันคลิปยาวนะคลิปกิน และกินก็ไม่น่า ดูเท่าไหร่นะแต่กินข้าวน้อย กินข้าวนิดเดียวก็อิ่มนะ แต่กินบ่อยนะคะเป็นคนกินบ่อยแต่ว่า กินข้าวได้ไม่เยอะ ขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์พี่ทิพย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่ค่ะ
โอ้